สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้น้องจินสิพาพี่น้อง เอ่อ อ่ะตอนนี้น้องจินมาฮอดบ้านแพงแล้วนะคะ พี่น้องมาฮอดบ้านแพงแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าเซเว่นนะคะพี่น้องน้องจินสิพาไปหาสาวชาไข่มุกนะคะ ไปเซอร์ไพรส์เลยนะคะบ่ได้บอกนะคะบ่ได้นัดกันไว้นะคะ พี่น้องค่ะ นี่เลย ตอนนี้อยู่เซเว่นนะคะ แต่ว่าร้านร้านสาวชาไข่มุกนะคะร้านหญิงนะคะ อยู่ข้างๆของเซเว่นบ้านแพงนะคะ พี่น้อง นี่เลยค่ะ บรรยากาศ ตะเวนตกดินนะคะ นี่ค่ะข้างเซเว่นค่ะพี่น้อง นี่นะคะถึงแล้วนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ร้านงามงามเพิ่นแต่งร้านเพิ่นงามงาม
หมดมันหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะหนาเพิ่น
มาตอนเก็บร้านพอดีเอา
นี่
ของหมดแล้วค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะ เป็นเปิดร้านมื้อแรกค่ะ เนื่องจากว่าปิดร้านไปเดือนหนึ่งเต็มๆค่ะพี่น้อง
เป็นหยังคือปิดโดนแท้ค่ะ
โควิดโคดาดนี่แหละค่ะ
โอ้โควิดระบาดบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้ปิด มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีก็เลยได้เปิดร้านค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ พี่น้องเป็นมื้อดีที่ดีค่ะ
ค่ะ มานบ่ค่ะมื้อนี้
มานอยู่ค่ะมานสุยางมานสุแนวค่ะมื้อนี้
อื มขายดีอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืมนี่นะคะ บรรยากาศร้านเพิ่น เป็นตาแซ่บตัวละเนาะ
แซ่บทุกคนขาย
โอ้ย คนขายบ่เป็นตาแซ่บดอกจอย จอยแห้งโพด
<laughs> แรง
บ่มีน้ำมีเนื้อมีหนังมีหยัง
แรง แรงมากค่ะเพื่อนค่ะ
นี่นะคะ พี่น้อง เป็นหมู่กันนะคะ กับหญิงกับสาวชาไข่มุกนะคะชายาเพิ่น เป็นหมู่กันค่ะ แต่ว่าหนูก็สิ หนูสิเฒ่าก็เพิ่นจักหน่อย <laughs>
เขาแค่เดือนเนาะ
ผู้ใหญ่เป็นคนหล่างใหญ่นะคะ พี่น้อง นี่คือ เอฟ ซี เพิ่นหลายค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี หลายแห้ง เดี๋ยวน้องจีนสิพาชมบรรยากาศข้างในนะคะว่าร้านเพิ่นเป็นจังไดแน่นะคะพี่น้องนี่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวน้องจีนสิพาเขาไปเบิ่ง บรรยากาศข้างในนะคะอู้เพิ่นจัดร้านงามงามค่ะพี่น้องต่างกับร้านหนูเลย
ใครชื่อ
<laughs> นี่นะคะ นี่ข้างหลังนะคะ พี่น้อง อ๋อเอาถังน้ำแข็งไว้ข้างหลังเตะ
แม่นค่ะ
นี่หมองเพิ่นเพิ่นนักละนั่งไล่สดนะคะ ขออนุญาตชมบรรยากาศข้างในนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องคะ
ตกแต่งไฟเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าเปิดเดึกอะไรสถานการณ์ดีจังน้อยก็สิอาจสิขยายกิจการอยู่ค่ะพี่น้อง
ขยายร้านบ่
สิคือว่ามีความคิดว่าอยากเฮ็ดร้านมินิมอลไง
อ๋อ
ร้านมินิมอล
นี่ค่ะเดี๋ยวมาไกลๆงามได้ล่ะ มีไฟ ไฟเทคไฟหยังเนาะ
มาแม่นมาแม่นร้านยาดองพุ่นแหล้วร้านขายเหล้าปั่นพุ่นแหล้ว
<laughs>
มองมาไกลๆนะ
นี่นะคะ เครื่องปั้นไหม้บ่นี่ก็เป็นใหม่
แม่นค่ะ ปกติไอ้ของแฟรนไชส์นี่สิบ่มีปั่นสิมีแต่ชง
ๆอ๋ออันนี้
อันนี้ก็เลยเฮ็ดเพิ่มเสริมขึ้นมา
อ๋อเฮ็ดขึ้นเอง อ๋อนี่นี่ค่ะ
แม่น
เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง
หาสูตรเองหมดเลยค่ะ จัดการเองหมดเลย
อันนี้เรียกอะไรคะเนี่ย
อันนี้ค่ะ
เนี่ย
อันนี้เผือกค่ะ
เผือกปั้น
แมนค่ะ
เผือกปั้นใส่ไข่มุกนะคะ พี่น้อง
แล้วก็ปนปนช็อกโกแลตไป
อ๋อมีขนมปังปิ้งน้ำเตะ
แมนค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าขนมปังปิ้งเสลือมืออื่นเขาจะได้ขนมปังมากค่ะ
อ๋อค่ะ พี่น้องคะมื้ออื่นเขาจังมากินขนม
เริ่มต้นที่สิบห้าบาทเท่านั้น
มื้ออื่นเขาจังมากินขนมปังปิ้งเนาะค่ะพี่น้อง
กับซานมก็ว่าไปค่ะ
ก็ว่าไปนะคะ โอ้เป็นร้านน้อยๆแต่ว่าแบบแน่นในค่ะพี่น้องคะ
ได้ใช่ไหมคะ
โอ้ย รสชาติแซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นหนูสิมาซิมว่าแซ่บคือบ่แซ่บนะคะ พี่น้องคะ
นี่
ติดตามนะคะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องคะเพิ่นกำลังเก็บของนะคะ กำลังล้างโถปั่นกำลังเก็บของเศษของค่ะพี่น้อง
กำลังนะคะ
นี่แหละค่ะแม่ชีวิตแม่ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ เป็น
เมื่อยบ่
เมื่อยบ่เมื่อยได้แต่มวนเลยค่ะ
มวนแบบใดบ่ได้ย้อนเน้นบ่ได้เต้นเด่น
เมื่อย คอยก็เปิดเพลงหย่อนส่งไปนำตันลันตันลันตันลันตันจังซี่ต้องคอยแบบบ้าๆบอๆแล้ว
โอ้ย ค่ะ
บ่ซั่นก็บ่ได้เป็นสาวชาไข่มุกเขาซุมื้อนี้คันบ่บ้าก็ได้
อ๋อ ก็เลยมีฉายามาเลยแม่นบ่
สาวชาไข่มุกนี่แหละ
อ๋อ
อันบ่บ้าก็บ่ได้ขายดอกค่ะชาก็ได้
ที่ไปที่มาของสาวชาไข่มุกนะคะ ก็คือบ่านะคะพี่น้อง <laughs> คันบ่บ้าก็บ่เป็นสาวชาไข่มุก
โอ้ ก็พ่อเฮ็ดให้เจ้าของได้แบบว่า เรียกร้องความสนใจจากไอ้ เอฟ ซี เล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ เอฟ ซี แบบว่ามาหาจังซี่ล่ะมาซื้อมาอุดหนุนจังซี่ล่ะค่ะพอได้เว้าพอได้หยอกพอได้หัว
ค่ะ พี่น้องอยากเหมาอยากเฮ็ดโรงทานก็ บอกได้นะคะพี่น้อง
แม่นค่ะบอกได้ค่ะพี่น้อง
เพิ่นรับเฮ็ดอยู่ค่ะ รับทำรับรับแจก
รับรับรับ
รับเป็นสะพานบุญด้วย
แม่นค่ะ ไปไสมาน้อมื้อนี้
มาตะบานกลับบ้าน
อ๋อ บ้านอยู่ไสก่อน
อยู่โคราชค่ะ
ป๊าดโคราชมาพี่นะ
แมน
ป๊า
ไกลอยู่เด้
ด ว่าแม่นอยู่อั่นสารคามนี่แม่ลืมถาม
บอบอ
ว่าสิถามอยู่
อยู่โคราชอยู่ติดชัยภูมิ ไกลไกลไกลอยู่
อื ม
เพิ่งมาฮอดนี่ล่ะ
คันอยู่สารคามนี่ว่าสิส่วนซอยจุกินแหน่โอ้ไก่โพด
โอ้ยอย่าว่าซอยจุ
เก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงเวลาประมาณนี้ลูกค้าก็สิมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่า ของเหมือนค่ะพี่น้องเสียดายแฮงมื้อเช้าลูกค้าก็มาถาม
ได้บ่ที่นี่
ก็ได้ลูกค้ารอค่ะ
อ๋อ ถ้าลูกค้ารอก็ได้นะคะ
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยค่ะ
แต่อันนี้ของเบิดนะคะพี่น้องบ่สามารถที่จะเฮ็ดให้เพิ่นได้นะคะ
แม่นค่ะ นมเหมือนค่ะพี่น้องเอามาหน่อยบ่ได้ว่าเอามาหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเอามาหลายอยู่แต่แฮง
ขายดีเนาะ
แม่นค่ะเป็นมื้อแรกที่แบบ ปังอยู่ค่ะพี่น้องก็ให้ปังๆจังซี่ไปซุมื้อค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาลองขายซอยสาวชาไข่มุกนะคะ
จัดไปค่ะ
ว่า หมู่เพิ่นมาขายซอยสิขายดีคือเพิ่นขายผู้เดียวบ่ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้น้องจินฝากไว้ส่ำนี้สก่อนเด้อ ฝากช่องหน่อย
ค่ะ ฝากช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะทุกคน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ฝากกดติดตามเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ น้องจินลำเพลิน Official กับหญิง
น้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ค่ะ
น้องหญิงน้องหญิงนะคะ น้องหญิงสาวชาไข่มุกลำเพลิน Official นะคะ พี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง อีกจักช่องหนึ่งในเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ